สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นอุปกรณ์ใหม่นะฮะ นั่นก็คือตัวตัดหญ้านะครับ ต่อพ่วงกับรถแทรกเตอร์นะครับอันนี้วันนี้เราจะนำเสนอตัวตัดหญ้านะครับขนาด หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับยี่ห้อ ซี เอส นะครับโรงงานชูศิลป์นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะขนาด หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ หนึ่งจุดสอง เมตรก็คือเนื้องานนะครับผม ระยะใบตัดนะครับนะฮะที่ตัดทั้งโครงก็จะเกินเมตรยี่อยู่แล้วนะครับผมพร้อมยอยสลิปคลัตช์นะครับอ่าการสะเทือนนะครับ ป้องกันการสะเทือนเวลาเครื่องตัดหญ้าโดนตอนะครับแรงสะเทือน จากหัวเกียร์นะครับไปที่รถจะ ซับแรงอยู่ที่บริเวณ สลิปคลัตช์ตัวนี้นะครับไม่ส่งผลอันตรายต่อ รถแทรกเตอร์ของท่านนะครับ เมตรยี่สิบนะครับรุ่นนี้ปรับปรุงใหม่นะฮะสกีหนานะครับผม โอ้หนาพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็หัวเกียร์นะครับใหญ่ขึ้นนะครับอ่าก็ น้ำมันเราก็จะเติมเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ลดแรงเสียดทานของชุดเฟืองนะครับดับความร้อนนะครับแล้วก็หล่อลื่นเฟืองได้ดีขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับปรับปรุงใหม่แต่ราคาเดิมนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ นะฮะลูกค้า สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบก็ใส่ได้ตั้งแต่รถขนาด สามสิบแรงม้านะครับสามสิบแรงม้าถ้า เป็นหญ้าอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีวัชพืชหนารกอะไรเงี้ยครับ สามสิบแรงก็ไหวครับสำหรับเมตรยี่สิบนะครับจนถึงรถขนาดสี่สิบแรงม้าก็ได้นะครับสี่สิบแรงม้านะครับทั้งคูโบต้าอิซากิยันมาสามสิบเก้าก็ได้นะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับลูกค้าที่สนใจ ตัวเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้ก็สอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะทั้งสองสาขาเปิดทำการทุกวันนะครับ ตัวนี้จะไม่มีอ่า อ่า ก็คือลูกค้ารับเองนะครับถ้าลูกค้ารับเองลูกค้าบอกว่าติดตามมาจาก YouTube นะครับก็ลดทันที หนึ่งพัน บาทนะครับ ลูกค้าก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับผม มีของสต็อกตลอดต่อเนื่องนะครับขนาดเมตรยี่นะครับเป็นขนาดไซส์มาตรฐานที่ ลูกค้านิยมใช้นะครับตัดตอซังข้าวตัดหญ้านะครับหญ้าสูงๆนะครับก็ได้อยู่นะฮะ สวยนะฮะ สกีหนาหัวเกียร์ใหญ่นะครับปรับปรุงใหม่ราคาเดิมนะครับผม สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับแจ้งมาจาก YouTube ลด หนึ่งพัน บาทรับเองนะครับ อันนี้ไม่ได้รวมค่าขนส่งนะครับลูกค้า นะฮะครั้งหน้าเราจะรีวิวตัวไหนคอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ